วยเหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นกราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้ชีวิตของเราสว่างไสว ทำการงานจะได้ก้าวหน้า
บนโบสถ์ก็
ทำการค้าจะได้ก้าวไกล
สวยอยู่ค่ะ
ทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จ
สวยสวยงามโบสถ์เก่า โบสถ์เก่า แต่แดดมากเลยค่ะ
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง
แดดมากอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเด้อยายมาเอาบุญค่ะ
น้ำมันตะเกียงบ่งบอกเอาไว้ ว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความสว่างไสวโชติช่วงชัชวาล
วันนี้มาเอาบุญ พาคุณยายมาทำบุญทำทาน
เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต
ขอบพระคุณมากมายค่ะ
ชีวิตของเราก็จะไม่ดับไม่มอดไม่ม้วยเหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นกราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้ชีวิตของเราสว่างไสว
ทำบุญทำทานกันจ้า
ทำการงานจะได้ก้าวหน้าทำการค้าจะได้ก้าวไกลทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จ ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง น้ำมันตะเกียงบ่งบอกเอาไว้ ว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความสว่างไสวโชติช่วงชัชวาล
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายค่ะ
เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต
เห็นตุ่มน้ำก็เย็นอยู่นะ
ชีวิตของเราก็จะไม่ดับ
ตุ่มน้ำก็เย็นชื่นใจ
ไม่มอดไม่ม้วยเหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
เย็นชื่นใจค่ะ
ฉะนั้นกราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
หาที่หลบมุมก่อน
ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง
หาที่หลบมุมเย็นๆก่อนค่ะ
เพื่อให้ชีวิตของเราสว่างไสว ทำการงานจะได้ก้าวหน้าทำการค้าจะได้ก้าวไกล
ขอบพระคุณมากมายค่ะ
ทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จ
อยู่วัดนี้
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
เดี๋ยวพาไปดู หลวงพ่อโต
ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง น้ำมันตะเกียงบ่งบอกเอาไว้ ว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความสว่างไสว ชีวิตของเราก็ยังจะไม่ดับไม่มอดไม่ม้วยเหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นกราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้ชีวิตของเราสว่างไสว
ยายพาไปดู
ทำการงานจะได้ก้าวหน้า
สวย องค์เพิ่นสวยมาก
จะได้ก้าวไกล ทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จ
ไม่ได้ถ่ายคลิปก็ถ่ายไลฟ์สดเก็บไว้เอาเนาะ ไลฟ์สดเก็บไว้เอา สาธุนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณย่า ขอบคุณค่ะคุณอมาพร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อธิษฐานจิตเอาเด้อ อธิษฐานจิตเอาเด้อ วัดเก่าแก่ค่ะ วัดเก่าแก่ สาธุบุญค่ะ สาธุบุญนะคะ สาธุบุญกันจ้า ยายฮ้อน ยายบ่มีหม่องไป ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ร้อนมากเลย ร้อนมากค่ะ เซินไปเซินมาอยู่นี่ละพี่น้อง วัดสิงห์ปทุม <laughs> คุณย่าไปไหนวันนี้ คุณย่าไปทำงานไหน
น้ำมันตะเกียง เพื่อให้ชีวิตของเราสว่างไสว ทำการงานจะได้ก้าวหน้าทำการค้าจะได้ก้าวไกลทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จ
สิงห์ปทุมค่ะ นั่งดูทางนี้ก่อน
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
หาที่นั่งก่อน
ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง
ร้อน
น้ำมันตะเกียงบ่งบอกเอาไว้ ว่าชีวิตของเราจะมีแต่ความสว่างไสวโชติช่วงชัชวาล
ร้อนมากเลยค่ะ
เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต ชีวิตของเราก็จะมีไม่ดับ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกพลังรัก
ไม่มอดไม่ม้วยเหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
ชลบุรีว้าวคือได้ไปหมองเย็นแท้ชลบุรี
ฉะนั้นกราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
ได้ไปที่เย็นแท้
ร่วมเติมน้ำมัน